สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนชาว Ragnarok Origin นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mazzy Channel นะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีทริคดีๆมาฝากกันครับ แต่ว่าจะมาให้เพื่อนๆนะครับ ร่วมเป็นสักขีพยานในการเปิดสุ่มสัตว์แดงนะครับ อีกหนึ่งตัวของผมนะครับ ตอนนี้แน่ที่ผมมีอยู่ก็คือเจ้า Earth Lord นะครับ ตัวนี้ แต่ว่าตอนนี้ผมก็สะสมในส่วนของใบเปิดนะครับมาได้อีก แปดสิบหก ใบ ซึ่งถ้าจะรวมกับอันที่ผมเปิดไปแล้วเนี่ย ก็อยู่ที่ สามสิบแปด ซึ่งมันจะเลยการันตีพอดี เพราะฉะนั้นยังไงวันนี้ก็ต้องได้ หนึ่ง ตัวแน่นอนนะครับ แต่ก็ภาวนาให้มันออกก่อนการันตีจะเป็นอะไรที่ดีมากๆ เพราะว่าตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มา ยังไม่เคยมีอะไรที่ออกก่อนการันตีเลยนะครับ ส่วนใหญ่คืออะไรก็แล้วแต่ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างจะเป็นการันตีทั้งหมดเลย แล้ววันนี้อยากให้เพื่อนๆทุกคนช่วยเป็นกำลังใจว่าผมจะได้ในส่วนของ Valkyrie ที่ผมต้องการไหมนะครับ นี่คือผมต้องการ Valkyrie เพราะว่าผมมีตัว Earth Lord ไว้ฟาร์มแล้ว ทีนี้ผมอยากได้ Valkyrie เพื่อเอาไปลงคอนเทนต์แบบ พี วี พี หรือว่าเวลาไปตีบอส ไปตีบาโฟ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คืออยากจะได้ตัว damage สักหนึ่งตัว คือทั้งคู่อะครับ มันเป็นมันเป็น damage ทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นกวางหรือ Valkyrie นะครับ แต่ว่ากวางจะเน้นไปที่ damage เอ โอ อี เป็นหลักนะครับ ก็คือ skill ของเขาก็คือกระทืบแล้วก็จะทำ damage เป็นวงกว้างนะครับ เกือบทั้งหน้าจอเลยนะครับ ก็คือรุนแรงมาก แต่ว่าผมรู้สึกว่า Valkyrie อ่ะมันน่าจะเก่งกว่าในส่วนตัวผมนะ ผมรู้สึกว่าน่าน่าจะเป็นอะไรที่ผมขาดไปในในเรื่องของ damage เดี่ยวนะครับ เพราะว่า damage วงกว้างเราตัวเราเองเป็น wizard อยู่แล้วก็มี skill วงกว้างอยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่งถ้าใช้ในการฟาร์มผมก็ใช้ตัว Earth Lord ในการดึงมอนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นกวางสำหรับผมก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับ ก็เลยเล็งไปที่ตัว Valkyrie มากกว่า โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เรามาดูว่าสำหรับวันนี้แล้วผมเนี่ยจะทำได้ก่อนการันตีไหม แล้วมันจะได้ Valkyrie ไหม หรือมันจะออกเป็นกวาง โอเค เรามาดูกัน ไป อันนี้ไม่ได้อะไรแน่นอน เพราะว่าถ้าได้น่าจะมี stat ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ไปเลยต่อเนื่อง ขอให้มันออกก่อนการันตีบ้างครับ เกมนี้มันยังโอ้ได้ชิ้นส่วน Earth Lord มา เกมนี้ผมยังไม่ได้อะไรที่มันเป็นก่อนการันตีเลยไปอีก เฮ้ย กระตุก ไม่น่าจะใช่ ผมเห็นบางคนที่เขาโพสต์กันอ่ะ คือเปิดมามีสัตว์แดงสองตัวอยู่ข้างในโลเดียวกันเนี่ย เนี่ย ในห้าใบเนี่ย โอ้โห แบบ อันนั้นคือแบบสุดยอดมาก ดวงคือดีมากๆ คือก่อนหน้านี้ผมผมเปิดแบบทีละห้าใบทีละห้าใบอะไรเงี้ยไม่เคยมีได้ก็คือลองเก็บเยอะๆดูแล้วก็ลองมาเปิดดูเนี่ย ก็มีค่าเท่ากันเลยฮะ ไปละ มาแล้วน้องหมึก ตอนนี้ไปแปดสิบสามแล้วนะ ช่วยมาก่อนได้ไหม ขนาด เอ ยังไม่ได้เลยเนี่ย อุ้ยมาแล้วหนึ่งตัวอะไร แดงเหรอ ไม่ใช่ โอ้เห็นเห็นสแตทขึ้นเมื่อกี้คิดว่าโอ้ได้ก่อนการันตี เก้าสิบแปด ห้า สิบ สิบห้า เนี่ยสุดท้ายยังไงมันก็เล่นผมจนการันตีอยู่ดี เกมนี้มันเอาสุดจริงๆนะ <laughs> เพื่อนๆเนี่ยขนาดผมเปิดแบบเปิดรัวๆเลยนะเปิดรัวๆทำไม คนอื่นเขาก็ออกก่อนการันตีกันผมไม่ออก อันนี้ผมเปิดทีละใบแล้วกัน เพราะว่ามันสิบแปดแล้วอีกอีกสองตัว โอเค สุดท้ายแล้วครับ ขอให้เป็นวาคิลี่ด้านซ้าย วาคิลี่ไหม ไป วาคิลี่เธอ วาคิลี่ โอ้ ไม่ โอ้ ผมอยากได้วาคิลี่ผมอยากได้กวาง โอ้ยตายแล้วสิ่งที่สะสมแล้วก็ทำมา ทำไมรู้สึกสิ้นหวังขนาดนี้ แล้วเมื่อไหร่จะได้เปิดอีกร้อยยี่สิบโอ้อีกนานไม่รู้อีกกี่เดือน โอเคครับ กวางก็กวาง ก็สรุปได้ว่ายังไงผมก็โดนอีกหนึ่งการันตีเหมือนเดิม ใครที่เปิดได้ก่อนการันตียังไงก็ลองคอมเมนต์แล้วก็เอามาโชว์กันได้นะครับ วันนี้ผมก็รู้สึกเศร้านิดๆที่เป็นน้องกวางแทนที่จะเป็นวาคารี่ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ยังดี ปลอบใจตัวเองอยู่นะเนี่ย โอเค ลาไปแล้วครับวันนี้ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงเดี๋ยวจะพยายามทำทริคดีๆ เทคนิคดีๆ มาฝากกันอีกเช่นเคย วันนี้ขอตัวไปปั้นน้องกวางเล่นก่อน ดูซิว่ามันจะมี damage รุนแรงให้เราพอแบบชื่นใจทดแทน Valkyrie ได้ไหม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย